เรามารู้จักกับโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โควิด สิบเก้า เนี่ยครับเป็นโรคทางเดินหายใจนะครับเรารู้แล้วว่าเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับเกิดขึ้นที่ เมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ย นะครับโรคระบาดอะไรก็ตามแต่นะครับ ถ้าติดต่อ ได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะโรคทางเดินหายใจโคโรนาไวรัสเนี่ยเป็นโรคทางเดินหายใจอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าโรคไหนนะครับที่มีความรุนแรงมากผมยกตัวอย่างอีโบลา อีโบลาถ้าเป็นปั๊บรุนแรงโอกาสที่จะเดินทางข้ามประเทศข้ามจังหวัดก็น้อย ดังนั้นการระบาดใหญ่ของทั่วโลกก็จะเกิดยาก โรคบางโรคนะครับที่มีความรุนแรงน้อยอยู่ส่วนหนึ่ง นะครับยกตัวอย่างโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยนะครับถึงแม้จำนวนหนึ่งจะทำให้เกิดปอดบวม ก็ยังมี ผู้ติดเชื้ออีกจำนวนมากนะครับที่มีอาการน้อย บางคนอาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากแต่สามารถเดินทางไปได้ไกลนะครับเช่นนักท่องเที่ยวนะครับบินข้ามประเทศก็จะทำให้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนกับไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ย การระบาดในปี สองพันเก้า นะครับเราจะเห็นไหมฮะว่า พบครั้งแรกที่ในอเมริกาเดือนมีนาคม นะครับเข้าสู่ประเทศไทย วันที่สองพฤษภาคม สองพันเก้า นะครับแค่หน้าฝนเปิดเทอมเท่านั้นเองก็ระบาดเต็มประเทศไทยเลย นะครับนะฮะเพราะช่วงนั้นเราไม่มีมาตรการในการควบคุมโรคนะครับแต่ขณะเดียวกันโรคนี้เรารู้ว่ามีความรุนแรงกว่าไข้หวัดใหญ่ เรามีมาตรการในการควบคุมโรคนะครับแต่นะครับก็ยัง เล็ดลอดเข้าสู่ประเทศไทยผู้ป่วยรายแรกเนี่ยครับที่เข้าสู่ประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเห็นไหมฮะว่ากลางเดือนมกราคม นะครับแล้วเราก็พยายามที่จะปิดกั้นอยู่ตลอดเวลานะครับก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นได้จนกระทั่งมีการปิดกั้นทุกคนไม่ให้เข้าประเทศอันนั้นถึงจะป้องกันได้นะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้เนี่ยนะครับก็ระบาดไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยที่เราจะเห็นไหมฮะว่าพอมาถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ โรคนี้ก็ มีจำนวน การระบาดทั่วโลกนะครับแล้วมีผู้ป่วยนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าในช่วงเดือนพฤษภาต้นเดือน นะฮะ ผู้ป่วยหนึ่งล้านคนเนี่ยจะใช้เวลาเพียงสิบสองวันเท่านั้นเอง แล้วพอมาถึงปลายเดือนพฤษภา จะใช้เวลาไม่ถึงสิบวันประมาณเก้าวันหรือสิบวัน พอมาเข้าสู่มิถุนายนนะครับโดยเฉพาะมาถึงกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ก็จะเพิ่มประชากรผู้ป่วยประมาณหนึ่งล้านคนและมีแนวโน้มว่าต่อไปเนี่ยจะเหลือแค่ห้าวันต่อผู้ป่วยหนึ่งล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยเนี่ยนะครับจึงเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าการเพิ่มของเขาเนี่ยนะครับเป็นการเพิ่มแบบยกกำลังหรือ exponential นะครับอาจจะเห็นไหมฮะว่าเส้นกราฟยังแนวโน้มที่จะพุ่งสูงขึ้นนะครับแล้วก็จุดกำเนิดในประเทศจีนเองนะครับรูปนี้เราจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับเลยดูเล็กไปเลยนะครับในขณะที่การระบาดนะครับในอเมริกาลงสู่ลาตินอเมริกาพบเป็นจำนวนมากนะครับและแม้กระทั่งในยุโรปขณะนี้เริ่มจะควบคุมได้ แต่โอกาสที่จะเกิดเวฟที่สองของในยุโรปก็เกิดขึ้นได้ นะครับและก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าการระบาดได้ย้อนกลับเข้ามาสู่ในเอเชียนะซึ่งใกล้บ้านเราโดยเฉพาะในอินเดียและก็ตะวันออกกลางนะครับนะฮะอัตราการเพิ่มของผู้ป่วยมีแนวโน้มที่จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นดังที่เมื่อกี้พูดไปแล้วว่าความรุนแรงของโรคนี่เองนะครับนะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้โรคมันแพร่กระจายได้เร็วนะฮะโรคอุบัติใหม่นี่นะครับจะเห็นไหมฮะว่า ถ้าเราไล่โรคระบาดตั้งแต่อีโบลานะครับอีโบลานี่นะครับมันเริ่มครั้งแรกที่เราพบกันตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแน่นอนจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันก็ระบาดเป็นหย่อมๆหายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่หายไปแล้วก็เกิดขึ้นใหม่ นะครับอัตราตายของอีโบลาเนี่ยประมาณร้อยละสี่สิบ นะครับส่วนไข้สมองอักเสบนิป้าที่นำโดยค้างคาวนะครับระบาดครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่มาเลเซียนะครับโดยมีตัวกลางจากค้างคาวมาสู่หมูนะครับแล้วก็ทำให้มีผู้ป่วยมากกว่า ห้าร้อย คนนะฮะลามโรคนี้ไปสู่สิงคโปร์ นะครับจะเห็นว่าอัตราการเสียชีวิตเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการระบาดเพียงสองประเทศเท่านั้นคือมาเลเซียและก็สิงคโปร์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนิปาไวรัสในระยะหลังนี้ยังพบที่บังคลาเทศนะครับได้นะเกิดเป็น ลายๆไปนะครับส่วนโรคซาร์สนี่นะครับเกิดขึ้นในปี สองพันสอง นะครับมีผู้ป่วยเกือบแปดร้อยคนเสียชีวิตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบแปดร้อยคนนะครับแล้ว เมอร์ส เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสอง จะเห็นไหมฮะว่า โรคเมอร์สเนี่ยมีความรุนแรงมากเพราะส่วนใหญ่จะเป็นในผู้สูงอายุมีอัตราการตายหรือเสียชีวิตประมาณร้อยละ สามสิบ แล้วก็โรคเมอร์สได้กระจายไปในประเทศต่างๆนะมากกว่า ยี่สิบแปด ประเทศแต่แน่นอนเมื่อไปสู่ประเทศต่างๆส่วนใหญ่ก็สามารถควบคุมโรคได้นะครับทีนี้มาในโควิด สิบเก้า นะครับโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยนะครับผมว่าขณะนี้นะครับได้แพร่กระจายไปเกือบทุกประเทศทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้นะครับโควิด สิบเก้า เราจึงจัดโรคนี้ว่าเป็น pandemic หรือเป็นโรคระบาดทั่วโลกแล้วนะครับนะฮะการเชื่อมโยงของการติดต่อของโควิด สิบเก้า นี้เนี่ยนะครับเรารู้ได้ว่าจากจุดเริ่มต้นของไวรัสน่าจะมาจาก นะครับสัตว์ นะฮะที่เข้าสู่คนนะครับก่อนแล้วค่อยแพร่ระบาดจากคนสู่คนนะครับเมื่อการแพร่ระบาดเข้าสู่คนสู่คนนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดมีการแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้นี่เองนะครับจึงทำให้เกิดการระบาดใหญ่ของทั่วโลกนะครับ มีการคำนวณกันว่านะครับเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซาโควีหนึ่งหรือซาโควีสองนะครับซาโควีหนึ่งที่ทำให้เกิดซาร์สนะครับจากคนหนึ่งแพร่กระจายไปได้สามคนนะครับแต่ซาโควีสองเนี่ยนะครับเชื่อว่าจากคนหนึ่งเนี่ยนะครับจะแพร่กระจายไปได้ สองถึงสาม คนนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับถ้าจากคนหนึ่งกระจายไปมากกว่าหนึ่งคนโรคก็คงจะไม่หยุดมีแนวโน้มที่จะแพร่กระจายออกกว้างขวางดังที่เราเห็นทุกวันนี้ครับ